โอเคครับสวัสดีวันนี้ก็วันนี้ก็อยู่กับช่องอะไรก็ไม่รู้ที่ อยากอยากเปลี่ยนชื่ออยากเปลี่ยนชื่อคือชื่อนี้มันเขาอยู่มาแปดเดือนแล้วเนาะ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนการใช้ CapCut แบบพื้นฐาน CapCut เป็นแอปการตัดต่อที่เราแบบ ที่ทำไมช่องผมถึงใช้ก็คือหนึ่งมันใช้ง่ายสอง มันสะดวกมากมากคือถ่ายปุ๊บแบบถ่ายแบบต้องสถานที่มันคือมันตัดได้เลยไม่ต้องกลับมาที่คอม แล้วสามสี่ทำไมทำไมผมไม่ใช้ที่คอมล่ะฮะใช่ไหมล่ะอยู่บ้านก็ใช้ที่คอมไม่ได้แต่ ไอ Premiere Pro มันใช้ยากเว้ยคือมันไม่อยากใช้เข้าใจไหมเออนั่นก็คือมันก็ <laughs> นั่นแหละก็โอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android วิธีแรกหนึ่งเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ว่า C A P C U T ก็ขึ้น CapCut แล้วกดติดตั้งดาวน์โหลด เข้ามาในนะตัวแอปเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดอ่านหน้าจอก่อนนะ อย่างคุยตัวแอปก็เป็นแบบนี้ แบบนี้ตัวแอปโอเค มาที่ตัวแอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้กดเข้ามา อันนี้คือจากคลิปเดิมฟุตจากคลิปเดิม เดี๋ยวจะมาเรียงเรียงให้ใหม่โอเค กดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ กด ไปที่วิดีโอติ๊กเลือกวิดีโอที่ต้องการ แต่คือมีฟุตแล้วกดติ๊กมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตึ๊บ เดี๋ยวขอเสียงเก่าก่อน อันนี้คือจากคลิปจากฟุตที่แล้วคือล้มเหลวไป โอเคได้ฟุตแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนแรกแบบเบื้องต้นนะอันนี้จะเป็นคลิปแบบเบื้องต้นเดี๋ยวคลิปเจาะลึกอาจจะมีหรือไปดูช่องอื่นก็ได้คลิปเบื้องต้นคือคลิปนี้ ทำไม่เฉยเออ ก็มาขั้นแรกให้เราสมมติเราไม่อยากเอาช็อตนี้เราก็กดไปที่ หนึ่งวิดีโอกดไปที่แบ่งฉาก แล้วกดติ๊กเลือกที่ตัวที่แบ่งฉากที่เราไม่ต้องการกด ลบ มันก็จะหายไป หายไปแล้ว เราอยากบวกวิดีโอเข้ามามาเนี่ยมุดลบช็อตเมื่อกี้อยากบวกวิดีโอเข้ามากด ติ๊กไปเลือกแล้วก็กดเพิ่ม เนี่ยวิดีโอแรกก็อยู่ข้างหน้า ใช่ไหม นี่วิดีโอที่ที่เราจะเอาเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ด้านหน้า แล้วแต่ถ้าถ้าเราอยากให้วิดีโอนี้ไปอยู่ด้านหลังก็กดติ๊กค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปด้านหลังของนี้แค่นี้มันก็จะไปอยู่ด้านหลังแล้ว ง่ายใช่ไหมทุกคน ถ้าเราอยากให้เอฟเฟกต์ตอนนี้มันแบ่งฉากไม่อยากให้มันแบบ ตอนนี้คอแห้ง คันคอ กดติ๊กไปที่อ่าเอฟเฟกต์วิดีโอ กดอะไรก็ได้เลือกอันหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี่ยในกล่องนี้ปุ๊บ เห็นไหม ปุ๊บ เออ โอเคมันที่ต่อไปถ้าเราอยากใส่เสียงเพลง กดไปที่เสียง ใส่กดไปที่เสียง ถ้าเราอยากเอาคลิปเสียงเสียงที่เราโหลด เอ็ม พี สาม ก็กดไฟล์ในเครื่อง กด search หาเลย หรือเราอยากเอาเสียงที่วิดีโอ คือเฮ้ยขี้เกียจไปโหลด เอ็ม พี สาม มาแล้วอัดหน้าจอมาแล้วคือเราเอามาแยกเสียงได้เหรอ ก็ได้กดคัดแยกเสียงออกจากวิดีโอปึ๊บ กดลองใช้ตอนนี้ ลองกดที่วิดีโอนี้ กดเพิ่ม เราก็กดบวก แค่นี้เสียงเมื่อกี้อยู่ในนี้แล้ว แล้วก็เลื่อนจากตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ เออ แล้วกด โอเค ขอลบไป ขอลบนะ ขั้นตอนต่อมาถ้าเราอยากเอฟเฟกต์เสียง ก็มาที่เดิมก็เอฟเฟกต์เสียงกด บวกอยากได้ชโย เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้ เหมือนใช้เหมือนเมื่อกี้เลย เรื่องเลื่อนเอา ขอกดอนุญาตลบนะ โอเค อันนี้ก็เป็นไฟล์แยกออกแล้ว เหมือนเหมือนเมื่อกี้อะ เหมือนเหมือน ก็เหมือนในเสียงอะที่มันแบบ เนี่ยแยกมันก็แยกกันแบบเนี้ย โอเค อันนี้ผมก็บันทึกเสียงก็เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ก็แบบนี้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออ ก็ประมาณนี้ โอเคมาต่อมาก็ อันนี้อยากใส่ข้อความ สมมติเราอยากใส่ข้อความก็กดไปที่ข้อความทุบตัวที กดบวกข้อความ กดพิมพ์อะไรก็ได้ มันจะพิมพ์อะไรมั่ว ถ้าอยากได้ฟอนต์ก็กดเลือกฟอนต์ อย่าอย่าไปต้องเลือกฟอนต์ที่มันเป็นภาษาที่เราพิมพ์เลยนะ กดภาษาอังกฤษ กรณีที่เป็นอันนี้ภาษาอังกฤษ กดเลือกฟอนต์สมมติผมอยากได้นี้ ไม่ ผมอยากได้อันนี้ เออ กดขยายย่อขยายก็กดตรงนี้ก็หมุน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 นั่นเลย ปึ๊บ ในแบบนี้ ถ้าจะใส่สีกดไปที่นี้ ที่นี้กดสไตล์ กดไปที่ เอฟเฟกต์ เอ้ย ไปที่สไตล์ เลือกสี มันอยากได้สีนี้กดเลือก นี่ก็การปรับขนาดเหมือนกัน ปึ๊บ เสร็จแล้วอยากได้ bubble แบบนี้ แต่ในกรณีผมไม่อยากได้ กด ติ๊กออก กดสีเหลืองเหมือนเดิม อันเมื่อกี้ ถ้าอยากได้เอฟเฟกต์ art ก็อยากได้อันนี้ ปึ๊บ นี่ กรณีผมจะเอาแบบสีเงินเงินซ้อนแสง แบบนี้ โอเค ต่อมา อันนี้เป็นการแปลข้อความเป็นเป็นคำ ใช่ อันนี้เป็นการแปลข้อความ แบบ ไหนนี่คืออะไร
D F G H.
นี่เป็นการสะกด
D F G H.
D F D H.
D F G H.
เนี่ย การอ่าน
D F G H.
D F G H.
แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นภาษาไทยจะได้ลองลองดูภาษาไทยนะ ถ้าเป็นภาษาไทย โอเค ภาษาไทยมันจะอ่านได้ไหม พิมพ์ว่าอะไรแล้วกันอะไร อ้าวเขียนละไรเฉยอ่ะอะไรก็ละไรลองการแปล อ้าว ไม่สามารถอ่านได้ โอเคมันไม่สามารถอ่านได้ อะไรอ่ะ นี่ขึ้นแบบนี้ก็เลื่อนเอาอยากได้ไหน อันนี้คือการคัดลอกคือมันจะบวกมาอีกอันหนึ่งอ่ะคัดลอกก็จะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อ่ะขอลบออกแล้วกัน อันนี้คือเนื้อเพลงอัตโนมัติก็คือ เนื้อเพลงอัตโนมัติก็คือเราจะเอาเสียงคือมุดเราอยากทำแบบเพลงอ่ะ แล้วกดเลือกภาษา มีภาษาไทยไหมไม่มีเพราะเพลงภาษาอังกฤษก็กด เลือกไปแล้วก็จะขึ้นเป็นซับไตเติลขึ้นมา สติกเกอร์ก็คือการใส่สติกเกอร์ กดวางลงไปก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย อยากได้รอบๆอะไรก็แบบนี้แล้วอะไร ขยายขนาดเออแบบนี้ได้แบบนี้ อ่ะไม่ตรงเดี๋ยวเลื่อนขอเลื่อน กดติ๊กอันนี้แล้วก็เลื่อนมาปึ๊บ เออก็จะได้แบบนี้ มีเอฟเฟกต์นิดนึงด้วย เคสที่ต่อมา เคสต่อมาเลยก็ พวกภาพซ้อนนี่ก็ใช้เหมือนสติกเกอร์เนาะ filter filter นี่คือน่าจะทำกันเองได้ก็คือกดไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็เลือกฟิลเตอร์มันก็จะเป็นฟิลเตอร์เหมือนที่เราใช้ในกล้องแหละ อันนี้คือปรับแก้เป็นการปรับแก้สีเมื่อถ่ายไฟล์ RAW มันก็ทำได้ แต่ส่วนมากถ่ายเป็นไฟล์ JPEG มาเอ้ยเออมันภาพนี่ว่ะภาพนิ่งไฟล์ไฟล์ค่า JPEG เหมือนภาพนิ่งมาก็แบบ เกรดได้เหมือนกัน เนาะ ต่อมาถ้าเราอยากเร่งทำ slow motion เราก็กดไปที่ วิดีโอกดไปที่ความเร็วคลิกไปที่ความเร็วกดไปที่สมมติอยากได้ประมาณ อ่ะเครื่องนี้มันได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด มันจะ smooth smooth หน่อย ศูนย์จุดเจ็ด เอาใหม่เอาใหม่ ศูนย์จุดเจ็ด เพิ่ม เพิ่มความ smooth ปรับคุณภาพนะอย่าไปกดความเร็วความเร็วมันก็จะ lag เหมือนเดิม กดปึ๊บกำลังทำ slow motion เราประมาณสามสิบวินาทีใครเครื่องเร็วกว่านี้ก็อาจจะเร็วกว่านี้ สามสิบวิ ปึ๊บ โอเคลองเปิดดู ภาพก็จะช้าๆลงแล้ว โอเค ขอลบวิวด้านหลังนะ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันพูดแบบนี้ ต่อมามาที่อ่ะโอ้โหมือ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 ออกเหงื่อออกมือเลยโอเคต่อมามาที่เอ่อ อันมีเสียงรบกวนนะคือลุงมาบ้าน คือต่อมาเอฟเฟกต์อยากใส่เอฟเฟกต์วิดีโอก็กดไปที่นี้ปรับกดเอฟเฟกต์วิดีโอ มาสมมติอยากเอา เจ วี ซี กด มันหมุน ถ้าจะปรับแก้กดอยากได้สีที่มันแบบโดดกว่านี้ปึ๊บ หรือผมไม่อยากได้สีกดนี้กดความเข้ม กดตัวกรอง กดสีสุด อยากได้อันนี้ จะได้ภาพโอเวอร์โอเวอร์กดติ๊กถูก แค่นี้ก็นี่แล้วแต่กดเลือกครอบครอบไปทางคลิปก็ได้ แล้วต่อมาคือถ้าคุณเนี่ยก็ได้คลิปวิดีโอนี้ ต่อมาก็คือ สมมตินะสมมติเนี่ยตอนแรกๆมันจะมีอันนี้ คือจบคลิปปุ๊บมันก็จะมีคำว่า CapCut แล้วก็มีคำว่าแตะใส่ข้อความก็จะใส่ข้อความได้เหมือนกัน แต่เราไม่อยากได้ล่ะ กดไปที่ติ๊บแล้วก็กดลบเลย ง่ายนิดเดียว เนาะนี่คือพื้นฐานต่อไปคือเอฟเฟกต์ร่างกาย ไม่ใช่ ฮะ อ๋อหลุด เอฟเฟกต์ร่างกายเราอยากได้แบบครอบตัวมันนี้ กดติ๊กไป พิมพ์นานนิดนึงนะ ติ๊กไป โอเคงั้นขอกดเพิ่มวิดีโอก่อนเดี๋ยวให้วิดีโอให้เฟกต์ร่างกายเดี๋ยวจะเอาฟุตนี้ฟุตนี้คือถ่ายคลิปที่แล้วคือมันสั่น โอเคเอฟเฟกต์ร่างกายก็คือกดร่างกาย อ่ะขอเลือกเป็นไอ้นี่ละกันเลเซอร์ตาเลเซอร์ รอเล็กน้อยนะมันมันช้ามันช้า นี่ก็ได้มาหนึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้เอฟเฟกต์ร่างกาย แต่ภาพมันสั่นหน่อยถ้าอยากได้อันนี้ปึ๊บกดไป นี่ตาจะมีแสงยิงมาแล้ว นี่ แล้วต่อมาเดี๋ยวขอขอครอบทับให้หมด ถ้าอยากได้รถอยากได้กันสั่นคือวิดีโอมันสั่นใช่ไหม โทรศัพท์ไม่มีกันสั่นกดไปที่ วิดีโอมาที่เลื่อนมา ถ่ายไปสิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ เลื่อนมา มาที่ เลยเลยลดการสั่นไหว กดเสถียรที่สุดถ้าใครอยากได้แบบเสถียรเสถียรเลยมันจะครอบภาพเข้าไปเล็กน้อย แล้วก็ลองดู ภาพก็จะสั่นน้อยลง ซึ่งมันก็ไม่เยอะหรอก แต่ก็ช่วยให้มันหายเวียนหัวเล็กน้อย ถ้าใช้กับไม้กันเพิ่มกับการสั่นโทรศัพท์นี่คือสุดยอดสมมติ คือสังเกตแบตก็จะหมดแล้วเหลือหกเปอร์เซ็นต์ โอเคต่อมาเฮ้ย แบตแบตไฟหมด แบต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 ไฟหมดโอเค มันมืดๆนิดนึงเนาะโอเคต่อมา ก็ โอเคต้นหอบ โอเค น่าจะหมดแล้วไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตนิดนึง ระดับเสียงปรับระดับเสียงก็คือปรับอะไรอ่ะลดอยากได้เสียงไม่อยากได้เสียงคลิปก็ปิดไปหรือง่ายกว่านั้นก็คือมากดที่ปิดเสียงคลิปก็จะปิดเสียงคลิปทั้งหมดให้ โอเคปิดเสร็จต่อมามาที่ ดูก่อนมีอะไรบ้าง แยกเสียงอยากได้แยกแยกเสียงมาจากวิดีโอกดแยกเสียง มันก็จะประมวลผลเล็กน้อยมันก็จะแยกมาได้แบบนี้ เสียงแยกมา แบบนี้เราอยากได้เอาไปใส่กับวิดีโอนี้ สมมติก็คือ เราอยากทำเอออ่ะหลุดหลุดหลุดนั่นกดลองกดอยากได้วิดีโอแบบที่เราแบบกำลังพูดรีวิวของอยู่ แล้วเราอยากตัดภาพไปแบบ insert ของ แล้วเราก็ยังมียังมีเสียงพูดจากคลิปวิดีโอนี้อยู่ มันก็จะแบบอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดู YouTube นะ คือมันก็จะเป็นแบบสมมติเราพูดอยู่วืบของของพูดอยู่สมมติของสิ่งนี้มันดีมากเลยนะครับ ทุกคน แล้วคือก็ตัดไปที่สิ่งของแต่เรายังพูดสำหรับกับคุณได้ต่อเข้าใจไหมเออมันก็แบบนี้แหละ โอเคลืมบอกมาอย่างหนึ่งคือ เวลาจะเอาวิดีโอมา เราก็กดไปที่ ถ้าสมมติเราจะเลือก resolution กดไปที่นี่ ถ้าอยากได้พันแปดสิบ พี กดเลือกที่พันแปดสิบ พี อยากได้ frame rate หกสิบ เฟรม เลือกไปที่หกสิบ เฟรม แต่ในกรณีจะเอาแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate กด รูปลูกศรขึ้นไปด้านบน กดจิ้มมันหนึ่งที มันก็จะกำลังส่งออก มันก็จะรอจนครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพลงจะเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวลืมปิดนี้กำลังตัดต่ออยู่ หลังจากเสร็จแล้วกด ถ้าอยากแชร์ไปที่ TikTok กดแชร์ที่ TikTok ในกรณียังไม่มี TikTok กด ถ้าอยากแชร์ที่ Facebook กด Facebook อยากแชร์ไปที่ Instagram ไอ จี กด <laughs> พูดเลย Instagram กด Instagram หรือถ้าอยากได้แอปอื่นๆกดอื่นๆ ถ้ากดเลือก ในกรณีที่ใช้ Oppo จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ใช้พวก Messenger กดกดกดหรือ YouTube โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้น โอเค ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม สู่หนึ่งร้อย subscriber ภายในอีกสามเดือนกัน โอเค ไป